สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck ที่อยู่ดีๆ ก็มีคนเล่นเยอะหรือว่าฮิตขึ้นมานะก็คือ วอร์ล็อค เกราะนั่นเองนะครับ เกราะยังไงเกราะโดยการใช้คริสตัลอาร์คโคไนป้องกันร่าย4ได้3 4ยั่วยุนะมีเสียงสุดท้ายได้รับเกราะ 6 แต้มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักในการเพิ่มเกราะนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกมันออกมาได้อีกนะครับ ด้วยการใช้การ์ดเวทมนต์อย่างเสียงก้องที่เรียกร่างก๊อปปี้ของ minion 1ตัวออกมา แต่ละตัวจะตายหลังได้รับความเสียหาย หรือจะเป็นใช้แคมเปญต้องสาปมอบเสียงสุดท้ายเรียกร่างก๊อปปี้ของ minion ตัวนี้ 2 ตัวที่จำศีล2 turn นะครับ เรียกออกมาอีกนะครับได้นะครับ หรือจะใช้คลาเคนหิวโหยก็ได้ minion คำรามสู้ศึกที่ทำลาย minion ฝ่ายเรา 1 ตัว เสียงสุดท้ายเรียกร่างก๊อปปี้ของ minion ตัวนั้นนะครับ และใบสุดท้ายที่จะก๊อปปี้ของมันออกมาได้อีกก็คือพักผ่อนตลอดกาลนะครับ มอบคืนชีพให้ minion ทั้งหมด จากนั้นทำลาย minion ทั้งหมดนะครับ ก็จะเรียกไอ้นี่ออกมาได้อีกนะครับ เมื่อเราเรียกออกมาเยอะๆแล้วนะใน turn combo ของเราเราจะลงผู้อัญเชิญ Dark Mero ครับนักท่องเที่ยวของ Death Knight นะครับที่ทำให้เราใส่การ์ด Death Knight เข้ามาใน deck นี้ได้นะครับ ซึ่งมีความสามารถเสียงสุดท้ายของเราจะทำงาน 2 ครั้ง หลังจากเราเล่น minion เสียงสุดท้ายจะทำลายมันนะครับ เรียกยานออกมานะ ลงนี้แล้วก็เรียกยานออกมานะครับ ยานของเราก็จะระเบิดตู้มเลยนะครับ ก็จะได้เกราะแบบ double double เลยนะครับ หรือ combo ไปอย่างอื่นได้ ส่วนวิธีชนะอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือการใช้วงล้อมรณะนะครับ เนื่องจากเรามีเกราะเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวตายนะ เพราะฉะนั้นเราก็ลงวงล้อมรณะมาครับ รอ 5 turn แล้วก็จะชนะเกมนี้ไปได้ ไปลุยกันเลยนะครับ ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ @thehuntshop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
เมคาจาเร็กซัสพบกับวลีลาแซงกรีนา
ข้ากำหนดชะตาของตัวเอง
เจ้าเผชิญหน้ากับเมคาจาเร็กซัส
โรคือ ไม่เอาครับ ใบพวกนี้ยังไม่ใช้นะฮะ เราต้องการ ยานอวกาศ ยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆจั่วเอานะครับ มีช่วงต้นเกมนะครับ จัดการเคลียร์บอร์ดได้อยู่ ผ่านไปก่อน จั่วสิครับ ยังไม่มีอะไร น่าจะเป็นโรค ECDS นะครับ ดูสีท่าแล้ว จั่วอย่างเดียวครับหามาแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว
ยาน อวกาศมาแล้ว ลดค่าร่ายการ์ดนะครับแล้วก็ยิง2ใส่หน้าเรา คอยนะครับ คอย ทำอะไร
มาสร้างรอยยิ้มบนใบหน้า
โอ้ ตีเข้ามาจั่วการ์ด1ใบ
ไม่มีอะไรผ่านหมาข้าได้
ทำลายมินเนี่ยนสตูไปก่อนนะครับไม่ได้
เสร็จแล้ว
ตายไปก่อน เจ็บเยอะเกินไป จั่วการ์ด3ใบนะครับเฉยๆโอเค ตีนะครับ ลงตัวนี้เหรอ turn หน้าก๊อปปี้พึบพึบ ถ้ามันตายล่ะถ้ามันตายนี่แย่เลยนะ จั่ว จบ turn
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัด
ลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะลดค่ารายการใบถัดไปที่เล่นลง3ยิง2นะครับเอาเหรียญขึ้นมือไป แล้วก็จั่วมินเนี่ยนขึ้นมา เรายิงครับ ตีหน้าจบ turn
นี่สิสมบัติของจริง
ลดค่าร่ายการ์ดลงนะครับ
เจ้าได้รับสิทธิ์เผชิญหน้าอาราเคียเจ้า
แล้วก็ ลงเปลี่ยนพลังฮีโร่มา ผ่านเหรอ โอเคได้เวลาลง ตีจบ turn เพิ่มเกราะ อีก2 turn จะออกมาอีกนะครับ เลือดเรา32แล้วตอนนี้
จงดูเวทมนตราแท้จริง
ลงมา จั่วการ์ด3ใบเลยทีเดียว
ช่างสายลมยามเย็น
อือหือ
ไม่มีอะไรผ่านหมาข้าได้
ยิงทิ้งไป จั่วการ์ดด้วยเลยนะครับ3ใบ
แล้ว
จบ turn
ดองการ์ดไว้เพื่ออะไรเจ้าโง่
เขาก็จะ control ECDS เหมือนกันนะครับ
พายุสงบ
อ้าวยอมแล้วโธ
ความเงียบบังเกิด
่ เจอ turn หน้าเกาะเพียบ ปั๊บประเบยอมไปเองยังไม่ทัน combo เลยโธ่ ตานี้นะครับไปต่อกันเลย
เมคาเจร็กซัสพบกับมัลฟีเรียน
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
เจอดูอิด
เจ้าเผชิญหน้ากับเมคาจารัสซัส
ไม่เอาสักอย่างครับกลับไปให้หมด มาแล้วเรือขึ้นมา2ใบเลยโอเค จั่วการ์ด1ใบถ้าเป็นเวทลดค่าได้ลง1เราก็จบ turn จบ turn เหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ใช้โจรสลัดวิเทอร์โบนลงมา boost mana very good ใช้ coin แล้วก็ลงคริสตัลอาร์ค ลงมาเลยจบ turn จั่วการ์ดไปพึบภาพ ตีก่อนไม่รอแล้วนะ ตี ทำลายครับ
เสร็จแล้ว
เรือออกมา ตัวนี้นะครับคลาเคนหิวโหย
อัศจรรย์ยิ่ง
เมื่อลงมา ก็จะกินมินเนี่ยนเราหนึ่งตัวนะครับ ตี ตี ตี
เสร็จแล้ว
จบ turn ยานอวกาศมากมาย
นึกภาพการผจญภัยครั้งหนึ่งใน
ยอดเยี่ยมทีเดียว
ทาเวลมาสเตอร์ดังก้าลงมา
ของฉันเหล่านี้ คุณธรรมของธงชัย
เพิ่ม mana boost mana ลง minion เพิ่มกรอบ โอ้ย เสร็จปุ๊บเราก็ใช้นี่ครับ
อัศจรรย์ยิ่ง อัศจรรย์ยิ่งนะ
ใช่อัศจรรย์ยิ่งนัก
เสร็จแล้ว ยอดเยี่ยมทีเดียว
จบ turn
ยอดเยี่ยมทีเดียว
หายแซบหมดนะครับ เข้ามาเลย จั่วก่อนเนาะจั่วก่อนจั่วก่อน จั่วการ์ดโอ้
จับตามองเส้นขอบฟ้า
ไม่น่าลงเลยจบ turn เข้ามา
สิ่งมีชีวิต
คิวเจเดน
ใช้ผู้อื่น หรือตาย
จั่วการ์ดอ๋อ จบ turn เข้ามา โอ้ยเจ็บจังเลย อุ้ยมาแล้วว่ะ ก็ต้องรอนะครับ4 5เข้ามาอีกเยอะเหมือนกันนะจั่วดิได้อะไรเปล่าโอเคล้างบอร์ด
ไม่มีอะไรผ่านหมาข้าได้
ยอดเยี่ยมทีเดียว
จบ turn
ข้าจะเริ่มเล่นแล้ว
เตรียมตัวบิน
จะตายให้ได้มาโถ กงล้อมรณะมาแล้วอ่ะ เรียกเลยเหรอ5
กำลังประมวลผล เวลาจะหมดแล้ว
จบ turn ปล่อยยานออกมาก่อน
ยอดเยี่ยมทีเดียว
ในที่สุดวันสิ้นโลกก็มาถึง
ยึดยานเรา
ยอดเยี่ยมทีเดียว
สุดยอดไปเลยลูกพี
ความหวังคือภาพ่ลวงตา
เข้ามา
ในที่สุดได้พักผ่อนสักที
ยอดเยี่ยมทีเดียว
ฮัลโหลครับ เจ้า
ยอดเยี่ยมทีเดียว
ครับผม จ้า ครับ เจ้า เอาสิครับยึดผมไปแล้วไงล่ะครับ ตีสิครับ ตีผมก็ได้เกาะอีกครับตีมาสิ
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
นี่เลยวงล้อมรณะ
ข้าขอยอม ยอดเยี่ยมทีเดียว
<laughs> เรียบร้อยครับ ปรับประเบิดเกาะร้อยกว่านะเขาตียังไงในสนามตอนนี้เขาเต็มด้วยเขาลงตัวเพิ่มไม่ได้นะครับยังไงก็ตีไม่ทันนะครับ5ตานะ100กว่าเนี่ยไม่ถึงแน่นอนนะครับยังไงก็ชนะนะครับ
แทมซินพบกับสกาเลต
เจอกับเดดไนท์
มีใครอยากเล่นบ้าง หลีกทางให้ข้า
โอ้โหเอาเก็บไว้ก็ได้นะครับมีล้างบ่อช่วงต้นเกมด้วยนะครับ มียิง เพื่อลดค่าร่าย จะได้คอมโบกับใบนี้ได้คอมเปน
โดสเดียว
ต้องสาบ
รักษาได้ทุกโรค
ลงงูมา จบเทิร์นไปก่อนดิ กลัวที่ไหน เข้ามา ใช้เลยแล้วกันไม่ต้องรอ บึ้มไปให้หมด บึ้มไปให้หมด แมงเมือง
เขย่าหรือคนล่ะ
ตีสองเหรอ ยิงทิ้งไปเลย ไม่น่าเลยว่ะ เข้ามา อุ๊ยมาพอดี2 1
เสร็จแล้ว
ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวยังมี ยานอวกาศอีกลำ จั่วการ์ดไปเลย
ไม่มีใครได้ยินข้าไม่มีใครได้ยินข้าโหยหวน
อือหือ
ข้าไม่ได้มีเวลาทั้งชาตินะ
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นครับไม่ให้ค่าง่ายๆหรอก เข้ามา อุ้ย ขอจั่ว3ใบ จั่ว
จับตามองเส้นขอบฟ้า
จบเทิร์นครับ นี่ล้างบอร์ดเฉย
แกอยากรื้อค้น
ตอนนี้เรือ3ลำนะครับ ยังน้อยอยู่ จั่วการ์ด มาแล้วอีก1ลำ จบ turn ไปก่อน เดี๋ยวเราก็ซาเกลาสก่อนเลยเอายั่วยุออกมา เข้ามา ยิงน้ำแข็งใส่ แล้วก็โอสับโรคระบาดเข้าเด็กเราด้วยนะครับไม่เป็นไรถ้าเรามีกงล้อโรคระบาดก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่ส่งผลใดๆทั้งสิ้น ไม่ค่อยดีครับลงซาเกลัส
ทำตามคำสั่งเพชร
แล้วก็ยั่วยุ
นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
โอ้ยยายายา ไงล่ะ
จงสู้
ทหารม้าไร้หัวทำลายเหรอ เฮ้อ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 การ์ดเต็มมือ การ์ดเต็มมือเหรอ
จับตามองเส้นขอบฟ้า
โอ้ไม่ช่วยเลยว่ะ
นรกแตกนรกแตก
จบเทิร์น
ตีโลกให้เขาอีกแล้ว
อือหือ โอ้ผ่านอย่างเดียวเลยด้วยโอ้โหร้ายกาจจริงๆเราการ์ดเต็มมือทำยังไงตีดิ
นรกแตกนรกแตกนรกแตก
ตีตีตีแล้วเราก็บึ้มตัวเองเหรอ บึ้มตัวเองไปนะครับ เดี๋ยวการ์ดเต็มมือ
ตีโลกให้เขาอีกแล้ว
เพิ่มเกาะมาก่อน เพิ่มเกาะมาอีก ยิงเราเข้ามา เข้ามา ว้าวว้าวว้าว เอาเกราะมารัวๆ
นรกแตกนรกแตกนรกแตกแผ่นดิน
ตีตีตี
เสร็จแล้ว
จบ turn ครับ เกาะ44นะครับ
เปิดใช้งานเครื่องเคลื่อนย้ายจิต TC130
ยึดไป
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
คงต้องใช้แล้วมั้งเกาะเท่านี้ก็น่าจะพอนะ
ใครขโมยการ์ดไปเนี่ย นรกแตกนรกแตก
จบ turn
มีโลกให้เขาอีกแล้ว
ข้าได้เห็นการรังสรรค์ และข้าจะเป็นผู้ทำลาย
แล้วไง
เจ็บแค่ไหนก็ไม่เท่าโรคร้ายของเจ้า
เดี๋ยวเรามีซาเกลัสนะครับ
ซิตาเดลยืนหยัดมั่นคง
ใครขโมยการ์ดไปเนี่ย
ข่าวสนีดาวพร้อมดู กันหรือยัง
จบ turn
มีโลกให้เขาอีกแล้ว
ยั่วยุมารัวๆเสร็จเราก็จะซาเกลัสแล้วเราก็จะไม่เจ็บจากโรคระบาดและการจั่วอีกต่อไปนะครับ แต่เกราะไม่ค่อยเยอะนะตานี้นะครับเพราะต้องทำนะไม่ทำเราอาจจะตายก่อน
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
โดสเดียวรักษาได้ทุกโรค
ไม่มีอะไรผ่านหมาข้าได้
อีก3 turn
การ์ดข้าใกล้หมดแล้ว ใครขโมยการ์ดไปเนี่ย
สิ่งมีชีวิตล้วนต้องเลือก จะรับใช้ผู้อื่น หรือตายลำพัง
จบ turn
ตีโลกให้เขาอีกแล้ว
เอาแล้วยั่วยุเราก็มี ไม่กลัวแล้วนะครับโรคระบาดซาเกลาสลงมาแล้ว อีกไม่กี่ turn ก็จะจบเกมแล้วเพื่อน เรียบร้อยยอม ปรับประเบอก็จบลงไปแล้วผมสำหรับวอร์ล็อคเกราะนะก็หมูไม่ได้เน้นโจมตีเลยนะครับป้องกันตัวเองอย่างเดียวนะครับ control แบบเต็มรูปแบบ นะเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ